หักหน้าฉันอย่างนี้เหรอ
เอาแล้วทะเลาะกันเองแล้วว่ะ
ไม่น่าทำแบบนี้เลย
ไม่น่าทำอย่างนี้เลยอะทำไมเป็นคนแบบนี้ ต้องเข้าข้างครอบครัวก่อนไหม
นี่ครอบครัวนะ
คุณลูน่าคุณทำดีมากเลยครับ ผมเห็นด้วยกับคุณ ได้ในเมื่อคุณอยากจัดคืนล้างบาปเดี๋ยวผมจะขวางให้ดู คุณเองก็ระวังตัวไว้เถอะ เฮดิสไป
สวชั้นต่ำ
คุณลูน่า คุณลูน่าครับ
อย่าในที่นี้ก็มีแต่คุณนั่นแหละ
เบอร์ผมนะ 111-1111 โทรหาผมได้ตลอดเวลานะครับ
ขอบคุณค่ะ
นายฟีเนลลี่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 
ฟีเนลลี่
อยากจะพูดอะไรก็พูดเถอะ เพราะเดี๋ยวจะเป็นคืนวันพรุ่งนี้แกก็ไม่ได้พูดแล้วไอ้คนบาป
คนบาปในที่นี้ก็มีแต่คุณหรือเปล่า
จิมมี่เจเดี๋ยวคุณต้องคุยกับผมนะ
ครับผม
ทุกท่านครับเราไปดีกว่าครับ
ฟีเนลลี่
ทำไมคุณทำแบบนั้นล่ะ
คุณหนูครับเราไปดีกว่าครับ
ลูน่ารับไม่ได้จริงๆอ่ะพี่
ว่าไง
เพื่อความ safe นะเดี๋ยวเราไปจัดฐานเพื่อความปลอดภัยไว้ก่อนเลยแล้วกัน
ได้เดี๋ยวกูนำไปก่อน
ไอ้เช้าติดรถไปด้วย
ไปไปรีบไป
ไป
ค่อยๆเคลื่อนไป ไม่ยอมให้แม่งเกิดแน่นอน
เดี๋ยวกูไปเตรียมฐานไว้ให้
ได้ บอกเด็กๆด้วย รับลูกกูมาด้วยนะ
ได้ จัดการให้
ไปจอเจ
ค่ะ
แม่งเอ้ย คืนล้างบาปเท่าที่ชวลิตได้ยินมา มันคือคืนที่ ถ้าเกิดใครที่ไม่อยากตายอ่ะให้อยู่แต่ในบ้าน แล้วก็ใครที่ พวกแก๊งพวกอันธพาลหรือว่าพวกหน่วยงานที่มีอาวุธเนี่ย แม่งจะออกมาแบบว่าออกมาไล่ฆ่าคนอ่ะดังนั้น เราเองอ่ะจะต้องเขาเรียกไงวะเราต้องจัดพื้นที่ให้กับคนของเราอยู่เพราะเรามีทั้งเด็กมีทั้งผู้หญิง ความปลอดภัยแม่งต้องมากๆ
เขายังมีความเป็นคนอยู่หรือเปล่าเนี่ย
พวกคุณโก๊ตไปไหนแล้ว
น่าจะรออยู่ที่อู่นะคะ
โอเคเข้าไป จากแฟนตัวยงตกเลยเดือดเฉย
คำแล้วกู
ไป ไข่ว่ารถสปอร์ตขับตามเรามา เดี๋ยวไปจอเจียไปเถอะ ให้เขาไปก่อนก็ได้เฮ้ย จอร์เจียตรงตรงตรง ตรงไป
เฮ้ย
เดี๋ยวก่อนทำไมเขาขับตามเราอ่ะ
เอ้ย
นั่นดิ
ทำไมเหรอคะ
มีอะไรวะ
ถ้ามันยิงกูยิงเลยนะถ้ามันยิงกูยิงเลยนะ
เออใจเย็นก่อนค่ะชวลิต
หมอบก่อนกู
เดี๋ยวก่อนนะเอางี้มันอาจจะไม่ตามเราก็ได้เราจอดข้างทาง จอดตรงเนี้ย โอเคจอดแอบไว้ให้เขาไปเขาอยากไปให้เขาไป เฮ้ย
อ้าว ว่าใช่แล้ว
เดี๋ยวก่อนนะ
เขาตามเราหรือเปล่าคะ
ลงไปเคลียร์ให้เช้า
ให้เขาไปเลยไม่เกี่ยวกับเรามั้ง ไปเถอะ แม่งไอ้พวกนี่นี่หว่าพวกวาเคลี่ไง โอเคมันไปกันแล้วใช่ไหม
งั้นเราไปต่อเลยไหมคะ
ไปต่อเลย ระวังระวัง ถ้าเกิดมีเสียงปืน เมื่อไหร่เราซัดได้เลยนะ มันไปกันยัง เฮ้ยเรากำลังกลับไปที่อู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จอร์เจียเดี๋ยวเราเปลี่ยนเส้นทางก่อน
ได้ค่ะ
เปลี่ยนเส้นทาง ไป ระวังด้วย เราเดินประกาศแล้วไงว่าเราจะไม่ยอมไง
แต่ว่าทำแบบนั้นก็ เกินคนแล้วนะคะไม่นึกถึงชีวิตคนอื่นเลย
ใช่ บิลลี่มัน
เฮ้ยเฮ้ย มันตามมาว่ะ
แป๊บนึงนะ
มันเลี้ยวกลับมา
จอดมาเดิมจอดมา มันเลี้ยวมากลับมาเหรอ
เออ
จอด เอางี้เราหักรถกลับไปทางเดิมถ้าเกิดมันยังตามเรามาอีกแสดงว่าแปลกละ สวนไปเลยสวนทางมาไปเลย
ต้องคิดดีๆนะคะชวลิตมีลูกแล้วนะ
รู้แล้ว ถ้าเกิดมีการลั่นปุ้งปังขึ้นมาเราใส่เลยนะ เฮ้ย โอ้ยโทษทีครับไป สวนทางแม่งไปเลย โอเค ค่อยๆไปนะค่อยๆไป stream กระตุกเหรอครับไม่กระตุกนะ บิลลี่โทรหาคุณโก๊ต
ได้
มันไม่ตามแล้วใช่ไหม
ไม่ตามแล้ว
กลับไปทางเดิม กลับไปทางเดิมทางไปสอนอ เผื่อพวกเราโดนตาม เคลียร์ไหมโล่งนะ ไป ไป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 รีบไปรีบไป แป๊บนึงครับเราล่ออยู่เราล่อไปก่อน แม่งเอ้ย
โทรไม่ติดว่ะ
โอเค
ไม่รับ
โอเค รีบกลับแถวอู่เลย ถ้าเกิดแม่งตามมาอีกใส่เลยนะ
ได้ค่ะ
ว่าแปลกๆแล้วนะชาว
แปลกๆกูว่าแปลกถนนโล่งเป็นพิเศษนะ
เออ
มันทำอะไรวะ
นั่นมันคิดอะไรอยู่วะ
ทำไมไม่มีคนเลยคะ
ตั้งแต่มันประกาศนั่นแหละ ขับตรงสวนรถคันนั้นไปเลย ไป ใครอะ สวนไปเลย โอเคไป โอเค ลง วนไปอีกวนไปอีก เช็คทุกคนด้วยว่าทุกคนปลอดภัยหรือเปล่า
ได้ค่ะ
ขาขบวนรถเมื่อกี้เจอ เรายังรีบไปอู่ไม่ได้ฮะไม่งั้นมันไม่ปลอดภัย
เฮ้ย
คนอื่นที่อยู่ที่อู่น่าจะไม่ปลอดภัยค่ะถ้าเราไปที่อู่
เฮ้ยนี่ไง
เกิดอะไรขึ้น
อ๋อ
ฉันว่ามันแปลกๆนะคะ
แป๊บนึงนะ พวกเรา จอร์เจีย
คะ
เราโดนยิง กลับหลังไปหน้าสอนอเลยมันจะยิงกูหน้าสอนอเหรอ มันจะยิงกูหน้าสอนอเหรอ
เฮ้ย
จอร์เจียหลบ ฉันไม่ขับเอง แปลกละแปลกละแปลกละ
เร็ว
บิลลี่ลงมา
เร็วเร็ว
เร็วเร็วเร็ว
เร็วเร็ว
บิลลี่
เอาเฮ้ยมันมาแล้ว
เร็ว
เฮ้ย
ขับเองดีกว่า
มันยิงไกลวะ เอา
เมื่อกี้สอนอตรงไหนนะ
ตรงใต้ทางรถไฟนี่ค่ะขวา
นี่ล่ะ
เอาชนมาดิ
ไม่มีอะไรใช่ไหม ไม่มีอะไรใช่ไหม
แล้วเมื่อกี้คนที่ยิงเราคือใครอ่ะ
ไม่รู้ ลาฮิม ลาฮิมขึ้นรถลาฮิม เฮ้ย
เอา
ลาฮิมขึ้นรถ
ไปเร็วชวลิต
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย หลบเร็วหลบเร็ว
ว่าแล้ว ว่าแล้ว
หมายยางแตก
ว่าแล้วยิงพวกหัว
เย็นหลบเร็ว
จอร์เจียลงรถ
ค่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้
โอ้ย เฮ้ยยิงเราทำไมเนี่ย ปืนก็ไม่มี
หลบอยู่หลังชวลิตหลบอยู่หลังชวลิต
บิลลี่หลบไว้ค่ะ
หนังติ๊กไม่ได้เอามาด้วย
อ้อมไปข้างตึกตรงนู้นก่อนไปก่อนที่มันจะลงไปทำร้ายพวกเด็กเราดักไว้ก่อนไป
เดี๋ยวนำไปดิ
แอบไว้
โอ้ยโอ้ย
เอ้ย จอร์เจีย ถอย ขึ้นรถเร็วขึ้นรถเอารถ มาใส่ก่อนนาโน
ชวลิตหลบก่อนค่ะ เราลองคุยกับเขาอย่างสันติดูไหมคะ
แป๊บนึงนะใครยิงเราวะ ใครยิงเรา
ไม่รู้ดิ ใครวะ
วิ่งไปสอนอจอร์เจียบิลลี่ไปสอนอ
ได้ค่ะ
ไปคุมกันด้วย
เฮ้ยตำรวจเฮ้ย ตำรวจผมเอง ตำรวจช่วยด้วยผมโดนหลอกดักยิงตำรวจ เฮ้ย
เฮ้ย เอา
เฮ้ย
ไปเช่าไหมอ่ะ
ตำรวจ
เฮ้ย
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 ตำรวจ
ชวลิตเรื่องอะไรอ่ะ
คุณจับผมทำไมอ่ะ ตำรวจ
ผมได้รับคำสั่งมาครับ ผมทำ
หมายความว่าไง เดี๋ยวก่อนคุณเป็นตำรวจนะ
ทำไงได้ครับ
คุณเป็นตำรวจนะ
ไม่ใช่เหรอ
ผมก็อยู่เบื้องล่างจากสวอีกทีหนึ่งผมต้องทำตามหน้าที่ครับ
ไหนพวกคุณบอกว่าพวกคุณตำรวจเป็นกลางไง
ผมก็ต้องมีผู้ใหญ่อีกทีหนึ่งผมเป็นกลางอยู่แล้วแต่ว่าถ้านายสั่งผมก็ต้องทำครับ
อะไรวะนี่หน้าสอนอนะเว้ย
ไอ้นี่มารังแกประชาชนชัดๆเลยเนี่ย
อยากจะงัดกับฉันไม่ใช่เหรอชวลิต
แม่งไงความเป็นธรรมอยู่ไหนวะ
นั่นดิ
ปล่อยผม ปล่อยผมผมบอกให้ปล่อย มันยิงก่อนจับผมนี่ได้ยังไงอ่ะ
ไม่ได้ครับ ไม่มีคำสั่งให้ปล่อย
แล้วคุณจะเอาไง ตามพวกเฮ้ย ตามพวกตามพวก
เคส เอาเยนี่ดิ
เฮ้ย
เฮ้ย
เคสเอา
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าทำเพื่อนผม อะไรวะ
ปล่อยกูทำไมเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยบิลเล่ ปล่อย ปล่อย อะไรวะนี่มันหน้าสอนอด้วย อ๋อ จอเจีย
ฉันไม่ได้ยินนางน่ะ เขาพูดอะไรหรือเปล่าอ่ะ
ปล่อยผม เฮ้ยคุณทำเงี้ยเพื่อนผมได้ไงอ่ะนี่มันหน้าสอนอนะเว้ย จอเจียจัดการ ปล่อยผม ตามไอ้สีมันไม่คิดจะช่วยอะไรหน่อยเหรอ
เธอพูดอะไร
เฮ้ยกูมองอะไรไม่เห็นเลย
เลยอ่ะ
พวกนายทำอะไรชาวลิตเนี่ยฮะ ถ้าจะทำชาวลิตอ่ะ ก็ข้ามศพฉันไปก่อนเถอะ
จอเจียระวังตัวด้วย
อย่างนั้นเหรอ
ชาวลิตขยับไม่ได้
งั้นแกก็ต้องเจอกับฉันล่ะ หลีกไป
เฮ้ยตำรวจไม่ช่วยวะ ตำรวจ จอเจียหนีไปไม่ต้องห่วงชวลิตอ้อย
หลีกไปหมด
ใช้อาวุธเลย
จอเจีย
ไม่น่ะ
จอเจีย
ใช้อาวุธเลย
เฮ้ยกูมอง
ใช้อาวุธเลยพี่
กูมองอะไรไม่เห็นเลย
ต้องมือเปล่า
โอ๊ย
ฉันก็อยากจะลองหมัดมวยฉันสักหน่อยนะ
พี่เรายังหมดเลย
เขาหาอะไรวะ
เป็นยังไงล่ะ
เฮ้ย ผมมองอะไรไม่เห็นเลย
อย่างนั้นเหรอ
ผมมองอะไรไม่เห็นเลยคุณจะคุมตัวคุมตัวผมไม่ทำเพื่อนผมดิ เฮ้ย คุณสวคุณจะเอาอะไรคุณบอกผม
อำนาจ
คุณได้ยินผมไหมเนี่ย พวกคุณได้ยินผมไหมจอเจียหนีไป
นี่ คิดว่าแค่นั้นจะทำอะไรฉันได้เหรอฮะ ฉันไม่ไหว
จอเจียหนีไป จอเจีย
แกอึดอย่างนั้นเหรอ แกอึดใช่ไหม
เฮ้ย จอเจีย ใครก็ได้ช่วยคุณตำรวจ จอเจียหนีไปจอเจียหนีไปปล่อยชวลิตไว้
ไม่เป็นไรค่ะฉันไหว
ปล่อยชวลิตไว้
แก
เฮ้ย
อย่างนั้นเหรอ
เฮ้ย
แกมันไม่ใช่มนุษย์หรือยังไง
คุณสวด้วยมันเพื่อนผมนะ
แกไหวอย่างนั้นเหรอ แกไหวอย่างนั้นเหรอ ไหวอย่างนั้นเหรอ
จอร์เจียระวัง เฮ้ยคุณตำรวจปล่อยผม
แค่นี้ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก
คุณผู้ชายคุณควรอยู่เฉยๆดีกว่าครับ
สีทำไมไม่ช่วยวะ สีมึงช่วยดิ จอร์เจีย จอร์เจีย
นักใช่ไหม
อ๋อ เฮ้ยคุณตำรวจทำไมคุณยืนมองอย่างนั้น
อึดเหรอนางตัวดี
เฮ้ย
โชลิต ใครไม่เกี่ยว
พี่หมีช่วยด้วย
ข้าปลดกุญแจมือให้
แม่งเอ้ยทำเพื่อนกูทำไมวะ ออกไปอยู่นี่นะ ไปให้หมดเลย
สว
รู้นะครับผมขับรถให้ครับ
ไปตูหลบไปก่อน
พี่ไม่ตีซ้ำให้เขาทิ่มแบบคามือไปเลย
หลบก่อน
พี่หมีช่วยด้วย
ทำไมพี่เบบี้ไม่เอาให้ตายคามือ
เดี๋ยวข้า จะพาผู้หญิงคนนี้ไปหาหมอเก่งที่สุดให้เองส่วนเจ้า ไปทำหน้าที่ของเจ้าเถอะ
ได้แต่ก่อนอื่นตรงเนี้ย พวกมึงทุกคนน่ะไปหมดเลย
นะครับผมว่าเราหลบกันดีกว่า
หลบก่อน
ฮะ บิลลี่เดี๋ยวกูพาไปเอง
มันข้าขออนุญาตพาตัวผู้หญิงคนนี้ไปหาหมอเก่งที่สุดก่อนละ
ได้พี่หมีฝากผู้หญิงคนนี้ด้วย แม่งเลย ไอ้สี ไอ้สี
ไปดู
ทำพวกกูเหรอ มึงเจอกู มึงยังไหวไหมบิลลี่ บิลลี่ไหวเปล่า
ไหว
โอ้
โอ้ย
แม่งเลยแม่งล็อกกุญแจมือกูอะ ผมคนเดียวผมจะไปสู้ได้ไงเล่า คุณลุกคนอื่นอยู่ไหน
อยู่ด้านใน
เฮ้ยช่วยหน่อย
เดี๋ยวกูปั๊มหัวใจเอง
เชาไปเอาใครมา
เฮดิสอยู่ไหน เฮดิสอยู่ไหน ลาฮิมเฮดิสอะ
ไม่เห็นเลยนายจ๋า
โอเคหาเฮดิสก่อน ไอ้สีแม่งไม่ช่วยคน คือผมโดนล็อกกุญแจมือครับมันไม่ได้งงเฮดิส
เฮ้ย
บางโพ
มึงเป็นไรเนี่ย
ได้ยินกูไหม
ได้ยิน
ไอ้บิลลี่โดน
เกิดอะไร
ตำรวจ
กูได้ยินเสียงปืนแล้ว
กูโดนรอบยิง กูจะไปแจ้งความที่ตำรวจปรากฏว่าตำรวจอ่ะแม่งเข้าพวกสวแล้วมันจับกูเนี่ย
โหตำรวจโคตรเหี้ย
ตอนนี้จอร์เจียอาการหนักตามโก๊สคุณโก๊ส
อะไรนะ
ฟังผมนะ
จอร์เจียอยู่ไหน
จอร์เจีย อาการปางตายตอนนี้ ไม่มีใครช่วยจอร์เจียผมโดนใส่กุญแจมือ
อยู่ที่ไหน
จอร์เจียอยู่ที่ไหน
ตอนนี้ ใจเย็นดิคุณโก๊สฟังผมก่อน จอร์เจียเขาบอกว่า คนที่ชื่อพี่หมีที่เป็นตุลาการอ่ะเอาตัวจอร์เจียไปแล้วบอกว่าพาไปหาหมอที่ดีที่สุดอ่ะผมไม่รู้ว่าเป็นหมอคนไหนคุณโก๊สพอจะรู้ไหม
เว้ยเลย
คุณโก๊สผมไปด้วย
หายแล้วไปที่ไหนเนี่ยโก๊ส
ไชน่าทาวน์
โอ้ไชน่าทาวน์
ไอ้สีมึงเจอกูแน่ ที่คุณโก๊สรีบมากเลยอ่ะ คือจอร์เจียก็เหมือนกับลูกแท้ๆคุณโก๊สอะครับ หลายคนที่บอกทำไมวันนี้มันเออมันไม่ได้นะครับเพียงแต่ว่าผมโดนใส่กุญแจมือแล้วผมทำอะไรไม่ได้นะฮะ โอ้ยคุณโก๊สใจเย็นดิ โห โก๊ส มันจะอันตรายไม่ใช่หรอกถ้าคุณโก๊สทำอะไรไปเนี่ย ห้ามคุณโก๊สก่อน เรื่องสำคัญที่สุดเนี่ย คุณโก๊สใจเย็นฟังผมก่อน คุณโก๊สรู้เหรอ คุณโก๊สใจเย็นๆผมบอกใจเย็นๆไงคุณโก๊ส คุณโก๊ส
เฮ้ย
เฮ้ย
ใจเย็นเก็บปืน
เฮ้ยมึงมาทำไมเนี่ยเฮ้ย
คุณโก๊สเก็บปืน
น้องกูมึงหุบปาก
คุณโก๊สเก็บปืนก่อนคุณโก๊สใจเย็นถึงมือหมอแล้ว
จอเจียใช่ไหมคนนี้เมื่อหลาน อาการค่อนข้างแย่เลยอ่ะ กระดูกหักหลายซี่แล้วก็เส้นเลือดขาดด้วย เลือดไหลไม่หยุด
เดี๋ยว นะคือไปโดนอะไรมาเนี่ยทำไมถึงเอาปางตายขนาดนี้เนี่ย ฮะ
จอร์เจียเขาสู้ตัวตัวกับสวแอดบี้ แต่ว่า จอร์เจียตอนแรกก็ล้มไปแล้วแล้วอยู่ดีจอร์เจียก็ลุกขึ้นมารอบเนี้ยสวแอบบี้มันใช้กระบองฟาดจอร์เจียไม่ยั้งเลย
โอ้ยหมอประเสริฐคะเลือดไหลไม่หยุดเลยตอนเนี้ย
ใช่เพราะเส้นเลือดเขาขาด มู่หลานต้องเอาว่านชิงจือทาที่แผลก่อนเพื่อหยุดเลือดไม่งั้นจอเจียไม่รอดแน่ๆ
ได้แบบ
กูสั่งให้รอด ทำไมรอด
คุณโก๊ต
เกินไปแล้วโก๊ต
ใจเย็นก่อน
เกินไปแล้ว
พี่หมีเอาไปก่อนพี่หมีเอาไปก่อน
ข้าไปก่อนนะ
เขากำลังช่วยเหลือคนจอเจียอยู่นะ
มาแล้วค่ะ
หรือทำอย่างนี้เหรอ
เฮ้ย
ช่วยเหลือจอเจียฮะ
ลองใส่ดู
อันหลิวใจเย็น
หลงเอาปืนลง
ใจเย็น
เรื่องนี้มันเป็นของอัวกะหลง หยุด
คุณโก๊ตใจเย็นอาหลิวใจเย็นมึงฟังกูก่อน หมอรักษาอยู่เข้าใจไหม
ข้าไปก่อนนะ
เดี๋ยว
ขอบคุณครับพี่หมี
สักครู่ก่อน
ตอน
คุณรักษาให้หาย
เป็นไงเลือดดีขึ้นไหม
โอเคดีแล้วค่ะตอนนี้ เลือดหยุดไหลแล้วค่ะ
โอเค มู่หลานเราเอามือจับชีพจรดูครับว่าชีพจรอ่อนเกินไปหรือเปล่า
ตอนนี้ยังไม่ดีขึ้นเลยแต่ว่าเลือดหยุดไหลแล้ว
ว่าไง
งั้น
คุณประเสริฐคุณประเสริฐเป็นหมอเหรอ
งั้นคุณฉีดยาชาตรงบริเวณ
คือเอาง่ายนะชวลิต จริงๆแล้วอ่ะคุณประเสริฐอ่ะ เขาเป็นหมอ คือเอาง่ายทุกคนเนี่ยที่ใช้หน้าเท้าอ่ะเรียกแก หมอเทวดา
เร็ว ฉีดแล้วบอกผมนะ
ช่วยด้วยช่วยด้วยคุณโก๊ตใจเย็นก่อน
โอเค
อาหลิวอย่าชักปืนออกมาใส่คุณโก๊ตอีก
ใครเป็นคนทำ
คุณโก๊ตใจเย็นครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
แต่คุณโก๊ตทำไม่ถูก
สวแอบบี้
โอเค มู่หลานเอามือจับไหล่ของจอเจียไว้ หมอจะนับถึง3นะ
ค่ะ
1 2 3เป็นไงดีขึ้นไหม
โอเคค่ะเข้าที่ละ
โอเค นะเลือดหยุดไหลแล้วก็กระดูกซี่ที่หลุดออกมาก็เข้าที่แล้วเราต้องรอให้กระดูกมันสมานกันเองโอเคมู่หลานเก่งมาก โอเคคนไข้พ้นขีดอันตรายแล้วครับ แต่ต้องรอให้เขาฟักฟื้นสักแป๊บนะ
จอเจียรอดแล้วใช่ไหม
แน่นอนรอดแล้วครับ
ต้องพักใช่ไหม
ต้องพักครับต้องพักพยายามอย่าให้เขาทำอะไรหนักนะ
คุณโก๊ตอยู่นิ่งๆนี่คือคำสั่งของหัวหน้า คุณประเสริฐผมฝากด้วยนะ
ได้ครับไม่มีปัญหา
อาหลิวคุณโก๊ตตามผมมา
เสริฐมันมาทำอะไรที่นี่วะ
ออกไปข้างนอก
เห็นคนเขาไหมเห็นคนเขานอนอยู่ตรงนั้นไหม
แล้วเกี่ยวอะไรกับมันวะ
คนอื่นเฝ้าตรงนี้ไว้อาหลิวคุณโก๊ตตามผมมา
ชิ
ทำไมวะ กะโหลกเงินเหมือนกัน แค้นกันมาแต่ชาติปางไหน มันกี่ครั้งแล้วที่เอาปืนจ่อกันเนี่ย เกลียดอะไรกันนักกันหนา
ไม่ได้เจอกัน5 ปี อาโกใจร้อนขึ้นมากเลยนะ ฮะ
คุณก็คิดดูแล้วกันนะ ว่าใครที่มันทิ้งคุณไปแล้วไปอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
ทิ้งเหรอ ผมทิ้งคุณเหรอผมทิ้งทุกคนเหรอฮะ ผมมานี่ผมมาตามล่าคนที่ฆ่าเลย ผมมาตามหาคนที่ฆ่าพี่น้องผม ผมไม่ได้ทิ้ง
พี่น้อง แล้วพวกเราไม่ใช่พี่น้องเหรอพวกเราไม่ใช่ครอบครัวหรือไงอะ ไอ้พวกนี้ล่ะ ไอ้พวกนี้มันทิ้งคุณไม่ใช่เหรอหลิวฮะเมื่อก่อนอ่ะมันทิ้งคุณไม่ใช่หรือไงมันทิ้งคุณที่ตาย
เขาไม่ได้ทิ้งผมแต่เขาเป็นคนที่ช่วยผมออกจากฮ่องกงต่างหาก
โอเค พวกคุณสองคนหยุด ในฐานะ ที่ผมเป็นหัวหน้า อาหลิวกับโก๊ต ไม่ต้องหันปืนใส่กันแล้ว มึงสองคนน่ะต่อยกันเลยตัวตัว วัดผลตรงนี้ เอาผลที่แท้จริงถอดเสื้อแล้วต่อยกันเลยแล้วหลังจากต่อยจบกูขอให้ทุกอย่างจบ ไม่ต้องมานั่งเคลียร์อีกต่อไป กูไม่ห้าม จะต่อยกันให้ตายก็ต่อยเลย
ได้ไหมอาโกตตามนั้นนะ จะได้จบสักที
เชิญ ต่อยกันให้พอใจแล้วเอาให้จบ ต่อยกันให้มันจบแล้วเคลียร์กันเลย เอาดิแค้นกันมากต่อยดิ กูสั่งให้ต่อย ต่อยจนกว่าจะพอใจอ่ะ นักรบเหรอ นักรบก็ต่อยกันเลย
คนอื่นไปอ่ะ
อ้วน ลื้อมา สนิทกับอ้วนที่สุดแล้ว
กูก็เหมือนกันนั่นแหละ
พวกมึงเป็นเพื่อนกันเอาให้สุด
มาดิ นี่
เอาให้จบที่ตรงเนี้ย แม่งอึดทั้งคู่เลยว่ะ ต่อยให้ล้ม ต่อยให้ล่วงเอาจนกว่าจะพอใจต่อยอีก
คือ การตัดสินครั้งสุดท้าย
มาดิ
ให้แม่งล่อนเองเลย
เอาสิ เอ้ยเอ้ย